วิดีโอนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์จริง เพื่อรอดพ้นจากเหล่ามิจฉาชีพนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงและเป็นการใช้สิ่งที่สอนไปในเพจนะคะ ทั้งหมดซึ่งสอนฟรีนะคะ ใครก็ทำได้ ใครก็เรียนรู้ได้ ใครก็ฝึกได้นะคะ และเปาตั้งใจช่วยเหลือจริง ๆ แล้วเปาก็ตอบเกือบทุกคำถามเลย ไม่ว่าจะทางข้อความหรือตรงที่คอมเมนต์แต่ละวิดีโอนะคะ ใช้อะไรบ้างในการที่จะรอดพ้นจากมิจฉาชีพนะคะ มันเป็นเรื่องจริงและเกิดขึ้นแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่จะเล่าดังต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งมีคนแอดมาทาง WhatsApp ด้วยเบอร์ต่างประเทศนะคะเป็นเบอร์+1ไม่ซึ่งก็เป็นต่างประเทศไม่อเมริกาก็แคนาดานะคะ แล้วเขาได้ประมาณเหมือนมาหลอกล่อให้เราไปลงทุนอะไรบางอย่างนะ ตอนแรกเราก็รู้แล้วแหละว่าไม่ใช่ลูกค้านะคะ ก็เลยถามไปว่าคุณได้เบอร์ฉันมาจากที่ไหนนะคะ แล้วเปาก็เลยใช้ความสงบนิ่งชนะทุกสิ่งและการหยั่งรู้และตาที่3และโทรจิตในการรอดจากมิจฉาชีพคนนี้นะ ดูแล้วว่ามันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ แต่เราต้องมีการลองก่อนนะคะ ก็เลยอยู่นิ่งๆ สงบนิ่งทำสมาธิ1นาทีน่ารู้สึกว่าจะไม่ถึงด้วยประมาณนั้นสงบนิ่งอยู่นิ่งๆ ฟังดูสิ ฟังเสียงภายในดูสิ อย่างที่บอกหากเราฟังเสียงภายในของตนเองได้ เราสามารถจะฟังเสียงภายในของผู้อื่นได้ค่ะ นี่คือเรื่องจริง จิตมนุษย์นั้นสามารถทำได้ข้ามมิติและข้ามประเทศได้จริงนะคะมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก แต่ว่ามันคือความจริงและมันเกิดขึ้นจริง แล้วเปากล้าที่จะแชร์ตรงนี้เพราะเป็นประสบการณ์จริงของเรานะคะเปาทำงานเนี่ยเปาคุยกับลูกค้าต่างชาตินะหลายประเทศนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปาก็มีการทดสอบทดลองมาหลายคนแล้ว และไม่เคยไปทำไม่ดีนะคะ ไม่เคยไปใช้วิชาในทางไม่ดีถูกไหมลูกค้าไม่โอเค เราก็ไม่มีการบังคับหรือใช้วิชาพลังใดๆทั้งสิ้นเพราะเปาเป็นคนที่ไม่มีคาถา ไม่มีวิชาไม่บูชานะคะ ไม่สวดมนต์เปาปลดเปาปล่อยทุกอย่างเปาปล่อยวางทุกอย่างนะคะ กลับมาที่วิธีการ ก็คือสงบนิ่ง ฟังดูสิ ฟังเสียงภายในดูสิ เห็นภาพไหม ตาเราเห็นภาพอะไรบ้าง ปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่ภาพที่แอดเรามานะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ไม่ใช่รูปที่แอดเรามา แล้วก็ความรู้สึกก็บ่งบอกได้ว่าเขาไม่ได้เขาตั้งใจมาหลอกลวง เขาคือมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ ก็เลยถามกลับไป คุณได้เบอร์ของฉันมาจากที่ไหน และเขาก็ตอบกลับมาว่า เขาได้เบอร์มาจากเปาไปสมัครงานในเว็บไซต์อะไรเขาก็ส่งมาอะไรเงี้ยนะนี่บอกแบบมันเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ไปสมัครงานที่ไหนเลยนะคะ เราทำงานของเราเองที่นี่อะไรเงี้ยและนานแล้วมากแล้วด้วยเป็น10 ปีแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็เลยลองแกล้งใช้โทรจิตส่งกระแสจิตนะคะว่า จริงไหมขนาดไหนนะ ถามไปทางโทรจิตทำไมคุณถึงทำแบบนี้อย่างเงี้ยฉันรู้เพราะว่าฉันนะไม่ได้สมัครงานแบบนี้นะคุณเจตนาอะไรคุณต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจมากนะ what shock <laughs> ช็อกเลยทีเดียวว่า คุณทำได้อย่างไรแล้วก็แบบว่าคือเป็นภาษาอังกฤษนะคะคุณรู้จักอเมริกาคุณรู้จักตำรวจอเมริกาหรือเปล่าคือประโยคนี้เลยว่าเปาเนี่ยแต่รู้จักตำรวจอเมริกาไหมอะไรเงี้ยนะ ในวิดีโอนี้มันอาจจะดูอวดดีอวดเก่งและน่าหมั่นไส้สำหรับคนบางคน แต่มันไม่ได้สำคัญไปกว่าความปรารถนาดีจากใจของเปาที่เปาจะบอกว่าสิ่งที่เปาได้สอนในเพจนั้นคือความจริงและคุณทำได้จริงและคุณปลอดภัยได้จริงนะคะ วันนี้อาจจะฟรีนะคะใครที่ว่าเปาไว้มากๆเนี่ยวันหน้าเปาอาจจะคิดแพงนะ <laughs> เขาบอกก่อนแล้วก็เลยเขาก็ตกใจแล้วเขาก็แบบ เขาก็พยายามแบบไม่กลัว ปกติคนที่กล้าทำอย่างนี้ได้เขาไม่กลัวแหละเปารู้แล้วทีนี้เขาก็แบบประมาณเหมือนแบบส่งความคิดมาที่เราว่าคุณรู้ไหม คนในโลกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันโง่ประโยคนี้คือแปลเป็นไทยแบบนี้นะคะเขาพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าแปลเป็นไทยแบบนี้ บอกก็เลยบอกว่าแล้วคุณรู้ไหม ผู้หญิงไทยเนี่ยไม่ได้โง่นะ <laughs> คือแบบมันมีประโยคที่อยากพูดมานานมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำงานต่างชาติบางที แล้วเราต้องแต่งตัวเรียบร้อยตลอดเวลานะเราไม่อยากให้ใครดูถูกเรานะเราเป็นผู้หญิงที่เก่งนะเราเป็นผู้หญิงที่ฉลาดนะปัญญาดีนะอะไรเงี้ยแบบไปมันแบบได้พูดแล้วมันแบบถึงแม้จะทางนี้ก็เถอะอะไรเงี้ยนะพอพูดประโยชน์นั้นออกไปเขาก็ตกใจแล้วเขาก็เหมือนพยายามจะถามคำถามอะไรสักอย่างอีกอย่างนึงแต่ปอก็ต้องรีบบล็อกไปก่อนนะครับเนื่องจากเป็นโทรศัพท์ที่ใช้กับแอปธนาคารด้วยแล้วเราไม่อยากให้ไปเกี่ยวข้องนะความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆจะรอดพ้นจากมิจฉาชีพเนี่ยก็คือ เราควรจะใช้แอป ธนาคารในเครื่องที่เราไม่ได้ไปโหลดเล่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใช้หรือถ้าเราเล่นแอปต่างๆโหลดแอปตัดต่อ รูปอะไรต่างๆที่มันดูไม่ค่อย ความปลอดภัยเท่าไหร่เนี่ยให้เราไปใช้ในอีกเครื่องหนึ่งที่ไม่ได้ใช้กับแอปธนาคารนะคะแล้วก็สั่งจำนวนไว้ว่าโอนได้ไม่เกินเท่าไหร่อะไรต่างๆแล้วก็ศึกษากันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะแต่สิ่งที่บอสอนในเพจนั้นมีประโยชน์จริงๆนะคะตาที่3สามารถจะรู้เห็นได้ไม่ใช่แค่แบบว่า จริงๆตาที่3เนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยก็จะเห็นภาพในหัวคนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเวลาที่คนอื่นเขาคิดไม่ดีกับคุณเนี่ยคุณจะมองเห็นนะนี่ตอนนี้ต่างประเทศเนี่ยคิดมากเลยแล้วก็สนใจมากๆในเรื่องของตาที่3เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยมนุษย์ทุกคนมีด้วยนะไม่ใช่แบบว่าต้องไปอาศัยเครื่องรางของขลังหรือวิชาใดๆอาครูบาอาจารย์ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นมนุษย์เราทุกคนมีและสิ่งสำคัญไปกว่านั้นก็คือ AI สามารถทำได้แล้วแล้วเราเป็นใครทำไมถึงเรายังทำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆ AI ตอนนี้พัฒนาไปไกลถึงขนาดที่แบบว่าทำจิตเทียมทำจิตมนุษย์เทียมทำมันเหมือนกับเลียนแบบวิญญาณมนุษย์จิตมนุษย์ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนเนี่ยคุณมีความสามารถที่จะเก่งได้มากกว่าสิ่งเหล่านั้นนะในอนาคตเนี่ยเป็นที่น่ากังวลในหลายๆเรื่องและหลายๆอย่างเวลาเรานั่งแล้วเรารู้เห็นบางอย่างแล้วก็แบบมันน่ากังวลมากๆนะคะก็เลยแบบว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่มนุษย์เราสมควรที่จะรู้ความจริงตรงนี้ในเมื่อฉันรู้แล้วฉันจะเป็นผู้รู้ที่แบบว่าไม่พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์แล้วฉันก็ตายไปกับความรู้ปอคงทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่แบบว่ามนุษย์เราควรจะรู้สักทีนะคะว่า มนุษย์เรานั้นความคิดความรู้สึกนั้นส่งถึงกันได้อย่างที่ท่านคานธีเคยว่าไว้นะคะแล้วก็มันมีมาตั้งแต่ คำบอกเล่าของเทสลาของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์คือคำสอนเรื่องความคิดพระพุทธเจ้าก็สอนคือมันมีมานานแล้วแต่มนุษย์เราไปสนใจอะไรกันอยู่กับไม่สนใจสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อชีวิตของเรานะคะ การพึ่งพาตนเองนั้นไม่ใช่แค่แบบว่าเรามีอาชีพแล้วเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วเป็นการพึ่งพาตัวเองแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะแต่ว่า กลับมาอีกครั้งว่าเปาใช้อะไรบ้างในการที่จะรอดพ้นจากมิจฉาชีพข้ามประเทศรายนี้ 1. เราใช้การฟังเสียงภายในและจะทำให้รู้ว่าเราจะรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งที่เราเจรจาด้วยว่าเขากำลังรู้สึกอย่างไรต้องการอะไรนะคะซึ่งสามารถใช้ได้กับคนทุกภาษาเราอาจจะแปลภาษานั้นไม่ออกนะคะ ภาษา อาหรับิกเราอาจจะแปลไม่ออกภาษา แอฟริกาเราอาจจะแปลไม่ออกแต่เราสามารถฟังได้เราสามารถจะรู้ได้ว่า คือมันจะมีภาษาของความรู้สึกด้วยมันไม่ใช่แค่ตรงนี้ภาษาความรู้สึกเป็นภาษาสากลเป็นภาษากลางของโลกวิญญาณของทุกมิติเลยถ้าใครเข้าใจตรงนี้เดี๋ยวปอจะทำวิดีโอให้อีกทีนึงมีหลายอย่างมากเลยที่อยากสอนอยากทำวิดีโอให้แต่ว่างานก็เยอะนะคะเดี๋ยวจะทยอยทำง่ายนะ ก็คือ ถ้าเราฟังเสียงภายในเป็นเราฝึกสมาธิเรารับรู้เป็นเรากำลังรู้สึกยังไงความรู้สึกของเรากำลังบอกอย่างไรนะเคยทำไปแล้ววิดีโอนี้จริงๆเราก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกอย่างไรนะความรู้สึกเนี่ยเป็นประโยคเหมือนประโยคในความคิดเลยเราจะรู้ทันทีว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่เขากำลังคิดไม่ดีกับเราหรือไม่และตาที่3ทำให้เรานั้นสามารถรู้ภาพในหัวของอีกฝ่ายแม้จะอยู่ต่างประเทศนะคะนี่พูดเลยเพราะว่าเราเห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เขาแอดมาเขาไม่ใช่คนนี้แล้วก็เขาเป็นอีกคนนึงแล้วเขากำลังเป็นยังไงอยู่ตรงไหนแล้วเพื่อที่จะ ต้องการอะไรจากเราอันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลยนะจริงๆแล้ว ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้แต่ต้องแชร์แล้ว เพราะว่ามิจฉาชีพล้นเมืองมาก และคนดีแบบต้องมาเสียเปรียบ แล้วก็ คนสติไม่ดี คนติดยาบ้า โอ้ สังคมทุกวันนี้และแถม AI อีกนะคะ แล้วก็ยังมีคนที่คุณคิดว่าคุณพึ่งได้ แต่จริง ๆ แล้วมันพึ่งไม่ได้ ซึ่งเบาเองก็โดนมาแล้วเกือบตาย เพราะคนที่บ้าวิชาอยากได้เราเป็นลูกศิษย์นะคะ จนมัน แล้วก็ตัณหาหนักมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดเป็นผู้หญิงในยุคนี้คุณไม่ใช่แค่แบบสวยเก่งนะคะดี แต่คุณจะต้องเจ๋งด้วยแล้วคุณจะปลอดภัยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการโทรจิตนะคะเราจะนำมาแชร์เพิ่มเติมว่าทำอย่างไร ซึ่งเป็นประโยชน์มาก ๆ ในการส่งกระแสจิตเพื่อ สื่อสารกับเขาแล้วเราจะรอดและเราจะปลอดภัย และเขาจะไม่กล้านะคะ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เอามาแชร์กัน